นั้นในปีนั้นเนี่ย ทำให้เปิ้ลเข้าใจว่าปัญหาและความยากลำบากมันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น มันทำให้เราแกร่งขึ้น มันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยศักยภาพเราอ่ะมันจะถูกดึงออกมา ในเวลาที่เราออกจากก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง comfort zone ของตัวเองคืออะไรคะคือสิ่งที่เราคิดว่าแบบเราสบายเราอยู่อย่างเงี้ย ให้เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปต่อถ้าเราทำแบบนี้ถ้าเรามีความอดทนขยันอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอก ศักยภาพเราจะออกมาในสถานการณ์ที่ ไม่ปกติ ที่เราเห็นว่าน้ำท่วมทำไมคนถือตู้เย็นได้ ฟิลประมาณนั้นนะคะอยู่แบบเนี้ยอยู่มาได้ยังไงบางทีเราก็ย้อนกลับย้อนย้อนกลับเรื่องราวไปเออเราอยู่มาได้ยังไงปีนึงนะ หน้าร้อนร้อนประมาณสี่สิบกว่าองศาพัดลมสักตัวก็ยังไม่มี คิดว่าเออครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องไปกระโดดมันมันจะมีลำคลองอยู่ที่ติดกับเชียงรายนะคะก็ต้องไปโดดน้ำตอนเที่ยงคืนมันร้อนจนทนไม่ไหวจริงๆพบค่ำประมาณหกโมงเย็นคือยุงมาเป็นฝูงแบบเราต้องเข้าเขาเขาเน้นว่าเสื่อผืนหมอนใบนะก็เข้ามุ้งอย่างเดียว นอนตอนทุ่มหนึ่ง ตื่นตอนตีห้าเพราะว่าต้องเตรียมข้าวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีข้าวกินเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาปลูกข้าวผักมันแบบโอ้ เกษตรทำไมมันยากอย่างเงี้ย แต่เราอะเป็นคนเมืองมาทั้งชีวิตเราไม่เคยเห็นคุณค่าของที่มาเลย อยากกินต้มยำก็ซื้ออยากกินอะไรก็ซื้อซื้อกินเสร็จอ่ะกินไม่หมดก็ทิ้งไม่รู้สึกอะไร แต่พอมาอยู่อย่างเงี้ยต้มยำสักชามหนึ่งกว่าจะได้มาเนี่ย ซดน้ำจนถึงหยดสุดท้ายแล้วกว่าจะได้ถ้วยหนึ่งเนี่ย มันยากมากก็เชื่อว่าทุกคนมองว่าแบบเฮ้ยมันดูไม่มีอะไรเลยก็ทำต้มยำทำอาหารแต่สำหรับคนเมืองที่ไม่เคยทำเนี่ย โอ้โหนี่มันคือ การดำรงชีวิตที่เราเราก็คิดว่าเราผ่าน การอยู่ประจำการอยู่เมืองนอกมาแล้วเนี่ยเราน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้แต่การที่มันมาเห็นอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มันทำให้เราเห็นเลยว่าจริงๆเรามองข้ามคุณค่าที่ธรรมชาติ ให้เรามาตลอด นะคะเราก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าแล้วในในพื้นที่เนี้ยมันมีโอกาสลงพื้นที่เราแบบอยากไปดูไอดอลของเราว่าแบบเขาทำยังไงแบบไปถึงไหนแล้ว พี่กลับไปทำเคมีเหมือนเดิมเนี่ย ตรงนั้นนี่เราแบบ พี่เกิดอะไรขึ้น แล้วแล้วเขาบอกว่าไม่มีใครเชื่อพี่เลยพ่อแม่ก็บอกว่าพี่บ้าญาติพี่น้องเขาบอกว่าจะทำไปทำไมทำไม่ได้หรอก มันบอกอ่ะเมียพี่อ่ะเมียพี่นี่ เมียพี่เขาไปขายมะพร้าวที่ถนนสามสี่ห้าแล้วให้สามีเรียนห้าเดือนเนี่ยเพื่อกลับมาทำที่บ้าน เนี่ยเขามีความตั้งใจให้แบบผลักดัน สามีมากแล้วเขาก็หาเงินในการขายมะพร้าวในช่วงห้าเดือนที่สามีเรียนอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วกลับมาทำบอกพี่เกิดอะไรขึ้นบอกพี่ทนแรงไม่ไหว เปิ้ลบอกอ่ะวันนั้น พี่ยังไงพี่ก็ต้องทำ พี่เห็นแล้วพี่เห็นสามีพี่แล้วว่าทำได้เปิ้ลเองก็เห็นแล้วว่าพี่ทำได้แล้วพี่เก่งที่สุดในศูนย์เลยอะพี่จะบอกว่าพี่ทำไม่ได้ได้ยังไงวันนั้นเราก็จับมือทำวางแผนกันแล้วก็ปลูกข้าวค่ะ แล้วก็พื้นที่ปลูกข้าวเขาเนี่ยแปลงเขาดันติดอยู่ถนน ดินในหมู่บ้านเลยก็คือทุกคนต้องผ่าน ถนนดำถนนดำในหมู่บ้านพอเราไปปลูกข้าวเราใช้วิธีการปลูกข้าวแบบโยนข้าวนะคะแล้วก็โยนกันอยู่ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่ามีคนแวะที่แปลงที่เขาเยอะมากเมื่อเห็นความแตกต่าง พอเห็นความแตกต่างปั๊บเขาก็จะจอดแล้วก็บอกว่า ทำไรอ่ะ ปลูกข้าวแบบเนี้ยจะได้กินแล้วแล้วก็เออ มันเหมือนละครอ่ะเราก็แบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในแบบ พื้นที่จริงแบบนี้ แล้วพี่เขาก็แบบเออเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเมียร้องไห้เพราะว่าไม่ใช่แค่คนเดียวคนนู้นมาคนนี้มาจอดแล้วก็มีแต่คำตอบว่ามีแต่คำ บอกว่าทำไม่ได้หรอก บ้าหรือเปล่า เปิ้ลก็เลยบอกหันไปบอกพี่ผู้หญิงว่าไม่เป็นไรเราทำให้เขาเห็น เราไม่ต้องพูดเยอะเราทำ เสร็จปั๊บผ่านไปสี่เดือน ก็จะเกี่ยวข้าวพี่ก็ดูแลมาตลอดพอพอจะเกี่ยวข้าวก็โทรมาหาเปิ้ลบอกเปิ้ลพี่จะเกี่ยวข้าวแล้วนะก็เอาเป็นไงบ้างพี่ ข้าวงามมากเลยแล้วก็เลยถามแอบถามว่าแล้วคนยังแวะอยู่ไหมเขาก็หัวเราะแวะเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ถามว่ามีเชื้อไหมสอนหน่อยทำยังไงอะ ทำยังไงดี ดังนั้นเราจะบอกว่าเปิ้ลเลยเข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นคนที่ เก่งที่สุดแต่การทำเกษตร หรือเกษตรอินทรีย์ก็ตาม ใจเราต้องเข้มแข็ง และสิ่งที่เกษตรขาดไม่ได้คือกลุ่มและเครือข่าย กลุ่มและเครือข่ายเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ใกล้ตัว ยิ่งไม่เข้าใจ แต่เราต้องการพันธมิตรหรือคนที่เราคุยได้ เฮ้ยล้มไม่เป็นไรนะปลูกใหม่มันปลูกตายกี่รอบก็ไม่รู้ แต่เรายังมีกำลังใจที่จะฮึดสู้ต่อไป ดังนั้น ความพิเศษของกลุ่มเนี่ยคือการให้กำลังใจกันค่ะ การรวมกลุ่มก็จะเป็นการรวมระดมความคิด ทำไมในหลวงรัชกาลที่เก้าถึงให้สร้างเป็นวิสาหกิจชุมชนให้สร้างเป็นสหกรณ์ คนเดียวกระเทียมลีบทำไมสุภาษิตของเราเป็นแบบนี้ แต่การเมื่อไหร่ที่รวมกลุ่มเนี่ย น้ำตุ่มเดียวก็ไม่เต็มสักทีนึงเพราะอะไรคะ ไม่ใช่หน้าที่ฉันหน้าที่เธอสิหน้าที่ใคร เกี่ยงกันค่ะ กลุ่มดีไหมดี แต่การที่จะทำให้กลุ่มอยู่รอด ยากมากในกลุ่มคนไทย แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลตอนสุดท้ายก็จะให้ดูวิดีโอสั้นๆของกลุ่มที่เขามีความเข้มแข็งมากในการรวมกลุ่ม ยังไม่ได้จบเป็นวิสาหกิจด้วยซ้ำแต่ การรวมกลุ่มเราต้องคุยกันให้ชัดเรื่องผลประโยชน์เรื่องเป้าหมาย จุดมุ่งหมายตั้งแต่แรกไม่ใช่ไปเอาไปรวมรายชื่อมาไม่ถึงเดือนหรอกค่ะ ดังนั้นมันจะไปตั้งวิสาหกิจชุมชนที่เนี่ยค่ะ เกษตรอำเภอยังบอกเลยโอ้ยลองไปทำมากันก่อนหกเดือนเจอมาเยอะแล้ว เปลืองกระดาษ เปลืองกระดาษไปทำมาก่อนแล้วส่วนไอ้ชื่อที่หลังไม่เป็นไร ดังนั้นเนี่ย ถามว่าทำได้ไหมมันทำได้แต่ทุกคนต้องมา รวมความคิดกันมีเป้าหมาย ที่ไปในทิศทางเดียวกันไม่จำเป็นต้องเป็นเป้าหมายเดียวกันนะคะ การรวมกลุ่มเนี่ยต่างคนต่างความคิดเห็นได้ มันไม่ผิด แต่การที่อยู่ร่วมกันเนี่ย เราจะ เอาเอาความคิดเห็นของแต่ละคนมารวมกันเป็นข้อมูล แล้วตัดสินใจ ในกลุ่มยังไง ให้กลุ่ม จะเดินต่อไปได้ เพราะสุดท้ายแล้วพอกลุ่มเนี่ย ได้ตังมาก็ทะเลาะ ไม่ได้ตังก็ทะเลาะ สุดท้ายทะเลาะทุกเรื่อง <laughs> คุยกันตั้งแต่เริ่มต้น เราไม่จำเป็นเอาคนที่ประเภทเดียวกันกับเรา ไม่นะพี่จ๋า
<laughs>